สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนพี่น้อง FC วันนี้รับหน้าที่ขายบัว <coughs> เป็นพ่อค้าขายบัว วันนี้เป็น นัดแรก ออกขายบัวทางตลาดนัดพี่น้อง <coughs> นี่คือความพร้อมของเรา ไปดูความพร้อม นี่บัว นี่บัวกำละ10 บาท ความพร้อมก็มีถุงพลาสติก นี่เครื่องขยายเสียง นี่พี่น้องเครื่องขยายเสียงก่อนออกต้อง ตรวจสอบซะก่อน ตรวจสอบความพร้อม นี่พี่น้อง เออโอ้ อะ อ้าว ขาดไม่ได้แอลกอฮอล์ไปสู่ชุมชน ชุมชนที่เยอะๆขาดไม่ได้พี่น้องช่วงนี้โรคยังระบาด โรคระบาด วันนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ เจอกันที่ตลาดนัดสพต อันนี้ใช่ เอาหน้ากากไปได้ใช่เลยหือ
หน้ากากเจ้า เอาไปไว้ใส่ ใส่แล้วเจ้าม้วนกินถังขยะบ้านใดเจ้าก็ม้วน นี่น่าจะใส่ หน้ากากบ่ได้เอามาใส่ให้เด็กมันมีขั้วตัว
ดูความพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ความพร้อมคือมีบัว มีถุงพลาสติก พี่น้องเชียงใหม่เชียงเมื่อนั้นไมโครโฟนนั่นเชียงขยาย ไปโฆษณา ไปโฆษณาขายบัว ก็อย่าลืมติดตาม กันไปพี่น้อง ติดตามได้ทางเพจ พร้อม
เยอะแยะ
คนละต้น
ดอกบานๆไม่แน่
เออแล้วมาแก่ๆเออนั่นล่ะ
ขอบคุณครับ
ตา
ขออนุญาตบันทึกเทปเด้อ
เออว่าเป็นหยัง ใส่ถุงให้หนูเนี่ย
เพราะว่าจะไปต่อลงคลิปแรงทั้งลงในเพจทั้งลงในยูทูบ
ก็ได้เอาอยู่อันนึง ตานี่ไม่หนู โอ้ยแย่นะ
ดอกบานน่ะ ช่วงบานนี่
เอานี่แหละสามอันนี่ เอาอีก10 บาทเติมไปเลย
ไปตรงนั้นกัน เพราะว่าไปเฮ็ดคลิปแรงพอจะต่อคลิป ตัดไม้กัน เพราะว่าไปลงในยูทูบนะ เดี๋ยวเย็นว่างไปก็ได้หลายเงินบ่เสียหายก็อยู่ทั้งรถ แต่จะไปถือจอหลายมันจะปวดแขน
แล้วสิใส่ถุงให้
ไปใส่ถุงเพราะว่าถุงมันบ่พอตอนนั้น ผู้ใดอยากว่ามาข่อยออกมากับคนเหมือนจอกกันนะข่อยบ่มั่นใจกับบัวข่อยเด้อซั่นดอก มุดเจ้าอยู่บ้านนี่ล่ะ
นั่นมันตาย
ใช่ล่ะ
นั่น
หมู่บ้านเขาไปอยู่
ซื้อน้ำเจ้าประจำมาละร้านปิ้งไก่
ร้านปิ้งไก่ตัวนี้ทำไมเธอบ่เอาผ่าจากนา
บัวเป็นเม็ดบัวเป็นในทางนี้ก็เป็นเด้อ หมากบัวฝักบัวขายกันไปเถิดขายกันมาแบ่งขายกันกำละ10 บาทเก็บกันมาใหม่เก็บกันสดๆ เบิ่งกันได้เรียกกันได้ หมากบัวฝักบัวได้หลายๆกันไม่ใหญ่เม็ดหลายๆ ฝักใหญ่ๆฝักงามๆ กรอบๆหวานๆกินลดความดันกินลดเบาหวาน บำรุงเลือดบำรุงหัวใจแวะกันเข้ามาพี่น้อง สินค้าเขาไม่จำกัดมาก่อนแต่ก่อนมาล้นได้ล้น มาสะอาดเป็นหวัง แวะกันเข้ามาพี่น้อง สินค้าเขาเหลือกันบ่หลาย แวะเข้ามาพี่น้องแวะเข้ามา